ครับสวัสดีครับผมช่างพล หน้าไม้หนังกระติก วันนี้ผมจะมาจัดโปรปืนหนังกระติก รุ่นมินิ 60 เซน 10 แรงดึงกับ พันท้ายไม้ประดู่ รุ่นกำคอ 10 แรงดึงระยะชัก 70 เซน จะเป็น รุ่นมินิตัวนี้นะครับรุ่นมินิ ระยะชัก 60 เซน เราจะแถมยางไปให้ 1 เส้นลูกเหล็กอีก 1 ขวด เลเซอร์ อีก 1 ชุด ในราคา 1,599 บาท รวมเก็บเงินปลายทางนะครับ ไม่มีการโอนก่อนนะครับลูกค้า แล้วก็ ตัวนี้ พันท้ายไม้ประดู่ กำคอ ยาว ระยะชัก 70 เซนแถมยาง 1 เส้นลูกเหล็กอีก 1 ขวด เลเซอร์ ให้ 1 ชุดเลเซอร์ตัวนี้ชาร์จไฟได้ครับ ใช้ได้หลายชั่วโมง เพราะ จะเป็นแบตก้อนยาว ตัวนี้นะครับ แบตก้อนยาว อยู่ในตัวนี้ราคา 1,999 เก็บเงินปลายทาง และตัวนี้จะเป็นไม้กระพี้เขาควายนะครับ ไม้กระพี้เขาควาย ตัวนี้อยู่จะราคาอยู่ที่ 2,500 บาทจะแถมยางแล้วลูกเหล็กเหมือนเดียวกันครับเรามีเลเซอร์ด้วย 2,500 บาท เป็นไม้กระพี้เขาควาย ถ้านะจะเอาไปโชว์หรือว่าไปล่าก็ได้ครับตัวนี้ จะเป็นไม้มงคลไม้สวยครับ แล้วก็ตัวนี้ เป็นไม้ พยุงนะครับ ไม้พยุงดำ ตัวนี้ราคา 2,900 นะครับ จะแถมยางแล้วก็ลูกเหล็กเลเซอร์ไปให้เหมือนเดียวกันครับ เก็บเงินปลายทางครับ 2,900 ตัวนี้จะมีแค่ 2 ชุดนะครับ หมดแล้วหมดเลย ท่านใดทันก่อนก็จะได้ไปนะครับ 2 ชุด เนี่ยครับ 2 ชุด 2 ชุดตัวนี้ครับ นะครับ จะมี2ชุด แบบนี้ครับ แบบนี้ เนาะ จะได้เลเซอร์ไปด้วย 2,900 จะเอาไปโชว์หรือเอาไปล่าก็ได้ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นกระพี้เขาควายเหมือนกัน 2,500 ครับ 2,500 2,500 แล้วก็ จะเป็นไม้ประดู่อีกครับเนี่ยไม้ประดู่ครับ ไม้ประดู่ ไม้ประดู่จะเป็นไม้ประดู่เก่านะครับ เราจะไม่ใช้ไม้ประดู่ใหม่มันจะคดงอหรือว่าแตกง่าย เราจะเป็นไม้เก่า เรามาหาซื้อตามร้านครับถูกต้องตามกฎหมายหมดครับ และ แม่นะสนใจก็ โทรหาผมนะครับ โทรหาผม เบอร์โทรผมนะครับ 0801258591 นะครับ เดี๋ยวผมจะ ทดลองรีวิวยิงให้ดูนะครับ รุ่นมินิกับเดี๋ยวผมจะรีวิวยิงรุ่นมินิยกยิงนะครับ ระยะชัก 60 เซน เหมาะสำหรับท่านที่ติดรถไถ สะดวกพกพากระทัดรัดนะครับ ผมยิงระยะอยู่ที่ประมาณ 15-20 เมตรครับ ครับต่อไปจะเป็นรุ่นกำคอนะครับ จะเป็นรุ่นกำคอครับต่อไปนี่ครับ รุ่นกำคอ ระยะชัก 70 เซน ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวแรงนะครับ ราคา 1,999 ครับ ลูกครับ ผมจะยิง มืดหน่อยครับ เพราะ ช่วงกำลังเลิกงานพอดีก็เลยออกมารีวิว เล่นๆดูครับ ครับ ครับ ขอบคุณครับ